หุยเปลี่ยนมากอะ
เหมือนไปเกาหลีเลยนะเอาดีๆ หน้าเรียวขึ้นมาก สวยได้ภายใน สามสิบ นาทีจริงๆ มีเคล็ดลับแล้วทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิวจะมาทำ วี แม็ก เขาบอกว่าเป็นเครื่องตัวใหม่นะคะ เห็นผลไวใน สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลย เจ็บไหมอะวิวกลัวเจ็บอะ
ไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนชิลมาก สบาย ข้างนี้ดูย้อยไปเลยอะอันนี้วิวหลับได้เลยนะ <laughs> ใช่
สบายเนาะ
ไม่เจ็บอะอันเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าเปลี่ยนจริงๆอะนี่ดูขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอะ
ใช่ไหม
โหนกแก้ม
ใช่
เฮ้ยข้างนี้ดูตึงมากอะ
โอ้โห หน้าเรียวขึ้นมาก พี่ขาอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ฮะ หลักพันวิวทำไฮฟูมาเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่น อันนี้คือแบบ สามสิบ นาทีคือเรียวเลยแล้วไม่กี่บาทเองอะหลักพันนะทุกคน ปังมาก
ว้าว
เลิศขนาดยิ้มเห็นฟันยังรอดเลย รู้อย่างนี้มาที่นี่นานแล้วทุกคน คือแบบเรียวมาก อยากจะยิ้มแบบนี้ทุกวันเลย หน้าไม่บานละเสร็จแล้วนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบหน้ากระชับขึ้นมากเลยอะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะว่าดูกรอบหน้านะคะขึ้นเป็นเชฟเลยแล้วแก้มดูตรงนี้นะคะที่แบบเป็นผลส้มก่อนที่จะทำอะคือมันหายไปเลยอะแล้วผิวแบบฟูขึ้นมากทุกคนมันเด้งมากเวลาถ่ายมุมไหนนะคะก็คือสวยปังขนาดนี้ไม่ตามมาทำได้หรอคะทุกคน